สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะ เสนอ เพลงใครลืมใครก่อนนะคะ เพลงใครลืมใครก่อนนี้เป็นท่าของครูฟิกไลแดนนะคะ ทั้งหมดมี 4 8 32 จังหวะ เดี๋ยวจะนับให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ ขอบคุณครูฟิกไลแดนมากนะคะเพลงนี้เต้นสนุกค่ะ เริ่มจากที่นี้ก่อนละกันนะคะเริ่มจากที่นี้เลยค่ะไป1และ2 3และ4 5 6 7 8 8ที่1นะคะอีกรอบหนึ่งค่ะ ขึ้น1และ2 3และ4 5 6 7 8 8ที่2ขาขวา เหยียบ หมุนขวาช้าๆไปข้างหลัง แล้วก็หมุนวนกลับมาทิศนี้นะคะ8ที่2 1 2 3และ4 5 6 7และ8 8ที่1กับ8ที่2รวมกันนะคะ8ที่1 1และ2 3และ4 5 6 7 8 8ที่2 1 2 3และ4 5 6 7และ8 8ที่3ค่ะขาขวาขึ้นไปวางข้างหน้า1และ2 3และ4 5และ6 7และ8เป็นการส่ายสะโพก ส่ายสะโพกข้างละ2นะคะข้างละ2หน้า2หลัง2หน้า2หลัง2ให้ครบ8 1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 8ที่1 2 3รวมกันค่ะ1และ2 3และ4 5 6 7 8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 8ที่4เราจะหันไปด้านขวามือของเราเป็น8ที่จบเปลี่ยนทิศนะคะ ขาขวาวางค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8จะจบทิศนี้แล้วก็เริ่มทิศนี้นะคะเริ่มทิศนี้นะคะ1และ2 3และ4 5 6 7 8 1 2 3และ4 5 6 7และ8ไปที่3 1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 1 2 3 4 5 6 7 8เริ่มทิศนี้ดูข้างหลังนะคะ8ที่1 1และ2 3และ4 5 6 7 8 8ที่2 1 2 3และ4 5 6 7และ8 8ที่3 1และ2 3และ 5และ6 7และ8แบบที่4หันหน้าที่ขวามือ1 2 3 4 5 6 7 8แบบที่นี้ค่ะ1และ2 3และ4 5 6 7 8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 1และ2 3และ4 5และ6 7และ8แบบสุดท้าย1 2 3 4 5 6 7 8จบแล้วค่ะ เพลงใครลืมใครก่อนของเอกชัยนะคะใช้เพลงเวอร์ชันของเอกชัยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะYouTube ช่องครูนีนี่นะคะ ครูนีนี่ไลน์แดนสวนตุงและโคมไลน์แดนเชียงรายขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย